จะสังเกต ว่า ต้นมะเขือพวง มีเพลี้ยแป้งบุกแล้วครับ โดยการนำพามด เยอะแยะไปหมด นี่ครับใต้ใบจะมีเพลี้ยแป้ง ตัว มองเห็นได้ครับเขาจะมีสีขาวๆเมือกสีขาวหุ้มตัว และมีตัวเล็กๆอยู่ ทุกใบครับเพลี้ยแป้ง เริ่มระบาดเยอะ จัดการได้เลยครับด้วยน้ำหมักแต่ขั้นตอนที่ง่ายที่สุด ของผม ก็คือ เด็ดใบทิ้งไปทำลายทิ้งครับ ด้วยการ เผาทำลาย เพราะ เชื้อโรค เชื้อ ไวรัสจะเกิดขึ้นได้ นี่ครับแมลง ทำให้เกิดไวรัสได้ เพราะว่า เพลี้ยพวกนี้จะดูด และมีเชื้อราเชื้อโรคต่างๆตามมา มีทุกใบเราต้องเด็ดทิ้งให้หมดเขาจะแตกมาใหม่ครับ วิธีง่ายๆแล้วก็ใช้น้ำหมักราดรด อันนี้ที่เกิดเพลี้ยแป้งเพราะ เป็นการทดลอง ไม่ฉีดไม่พ่นใดๆทั้งสิ้น ก็จนได้ครับ เกิดเพลี้ยแป้งทุกใบ จัดการให้หมดครับ ใบเล็กๆก็ จัดการให้หมดเขาจะแตกมาใหม่ ไม่มีคำว่าตายครับ พืชผัก ยิ่งช่วงหน้าฝนไม่ต้องกลัว นี่ครับ ก็เก็บใบยอดไว้สักสองใบ ให้ เขาแตกมาใหม่จะไม่มี ทำแบบนี้ครับ ง่ายที่สุดแล้วเอาใบ ที่มีเพลี้ยแป้งไปทำลาย ด้วยการ เผาให้ห่าง ไม่งั้นก็จะมาอีก เด็ดทิ้งให้หมด หลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำหมักมาราดรดอันนี้ก็เอาออกไปด้วยก็ได้ครับ สังเกตครับขนาดใบเล็กๆก็ยังมีเพลี้ยแป้ง ต้นเล็กต้นน้อยมีหมดครับ หน้าฝนจะระบาดเยอะ ก็จะมีพริก พริกก็เป็นนะครับสังเกต ด้วยการที่ เราไม่ฉีดพ่นน้ำหมักเลย ก็ออกดอกมาแล้วครับเป็นพริกยอดสน ที่ขึ้น มา ขึ้นมาเองแทรกในต้นกะเพรา แต่นี่จะมาว่ากัน ทำง่ายๆครับถ้าเราไม่มีเวลาจะฉีดพ่น แต่ถ้าเราฉีดพ่นบ่อยๆไม่มีไม่มีเกิดครับด้วยน้ำหมัก ต่างๆน้ำหมักยาเส้น น้ำหมักใบสะเดาที่มีรสฝาด น้ำหมัก ใบอะไรก็ได้ครับพืชที่มีรสฝาดเอามาหมักรวม ใช้กับ กากน้ำตาลผสม ใช้ จุลินทรีย์บ้าง เพื่อช่วย ให้พืช ได้เจริญเติบโตแตกรากดีผสมไปได้ครับ จุลินทรีย์ ไม่มีคำว่าอันตรายเราจะผสมปนเปอะไรก็ได้หมดครับ แต่ อย่าไปผสมกับของร้อน เช่น สารเคมี เช่นยาฆ่าแมลงอย่าไปผสม หรือจะเป็นปูนขาวก็อย่าไปผสมครับ ถ้าเราใช้สารเคมีเช่นปูนขาวซึ่งไม่ได้อันตรายแต่เป็นการปรับ พี เอช ของดินแต่ก็อย่าไปใช้ครับ สังเกตหน้าฝน ก็เริ่มจะ มีหญ้าเกิดขึ้น แต่กะเพรา ก็เริ่มแตกยอดมางามๆ เพราะว่าฝนตกมา ใบก็จะงามขึ้น แต่ดอก ก็เยอะขึ้นเพราะว่าปลูกมาได้ปีฝ่า เขาก็แตกมาเรื่อยๆทุกที่ครับ เราก็เด็ดกินเด็ดขายได้ครับ ต้นนี้ ออกดอกแล้วครับ เพี้ยแป้งไม่มี เพราะว่าเราไล่แมลง เพี้ยแป้งจะไม่มี และออกดอก เป็นมะเขือพวงเหมือนกันครับ ออกดอกเยอะ นี่ครับ ถ้าเราฉีดพ่นเขาก็จะไม่มี ไม่มีเพี้ยแป้ง ทุกที่ครับ ใต้ใบเพี้ยแป้งจะอยู่ใต้ใบ นี่ครับไม่มีครับต้นนี้ เดี๋ยวก็จะออกดอกดี ต้องฉีดพ่นบ่อยๆนะครับน้ำหมักไล่แมลง ที่ทำด้วยยาเส้น ผสมกับเหล้าขาว ใส่มะนาวสักซีกหนึ่งที่เคยทำ หรือจะเป็นน้ำหมักใบสะเดา พืชผัก ที่มีรสฝาด ก็ผสมได้ครับ เอามาฉีดพ่นบ่อยๆ สามวัน สี่วันครั้งก็ยังดี ฉีดให้ ใต้ใบด้วยครับ ตัวนี้ก็งามดีพอใช้ได้ครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ เพราะเป็นการปรุงดินที่ดี ก็เลยงามขึ้นมา เดี๋ยวก็จะออกดอกทั่วไปทุกยอดครับ สูตรไม่ยากนะครับ เมื่อก่อนผมก็ตัดทิ้งหมดครับ ไม่เหลือแต่กิ่งโกนๆเขาก็แตกมาใหม่ ต้นนี้แต่ยิ่งแตกแขนง เยอะเป็นพุ่มใหญ่ขึ้น ถ้าเราไปตัดเขาก็แตกแต่ช้า ต้นเดียวเหลือกินครับ เก็บทิ้งก็ ครึ่งโลขึ้นไป แต่ถ้าปลูกเยอะๆก็เก็บขายได้เลยครับ ก็บาง ช่วงก็แพงโลละ เจ็ดแปดสิบบาท ช่วงปกติก็สี่ห้าสิบบาท ร้อยบาทก็มีครับ ปีกายนี่โลละร้อยก็มี ก็ฝากไว้ครับ การจัดการเพลี้ยแป้งง่ายๆ เด็ดใบทิ้ง ถ้าเราไม่อยากจะ ไม่มีเวลาทำน้ำหมัก แต่ก็ทำไม่ยากครับ น้ำหมักง่ายๆ ถ้าดูแลซะหน่อย แต่ถ้าขี้เกียจก็เด็ดใบทิ้งไปก่อน เพราะว่าจะได้นำตัวเชื้อเพลี้ยแป้งออกไปให้หมด จะได้เป็นการขจัดให้สิ้นซากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ